สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สาวเจ๊หมูนางทำผัดซีอิ๊วให้ทาน แต่พี่สาวเจเนี่ยใช้เป็นเส้นเล็กมาผัดนะคะ เพราะว่าเจ๊หมูชอบทานเส้นเล็กมากๆเลยค่ะ เส้นนุ่มๆหอมอร่อยผัดกับซีอิ๊วโอ้โหรสชาติกลมกล่อมกำลังดีทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็เลิศไปค่ะ ไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากการนำหมูค่ะมาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ วันนี้พี่สาวเจ๊หมูจะใช้เป็นส่วนของสันคอนะคะ เพราะว่ามีความนุ่ม หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในจานที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มผัดกันเลยจ้ะ เริ่มจากเทน้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเดือดแล้วใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยหมูค่ะใส่ลงไป ผัดให้หมูกับกระเทียมเข้ากัน ต่อมาตามด้วยเส้นเล็กค่ะใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และก็ซีอิ๊วดำค่ะใส่ลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ขยี้ให้ซอสเคลือบทุกส่วนของเส้นแล้วก็หมูเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะให้พอคลุกคลิก แล้วก็ผัดผัดคนๆอีกสักรอบ ตามด้วยผักคะน้าค่ะที่เราได้ล้างแล้วก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยจ้ะผัดไปเรื่อยๆ ให้ผักของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วก็สลดตัวลงค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งผัดซีอิ๊วไว้ฝั่งหนึ่งของกระทะ แล้วก็จะตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวมากยิ่งขึ้น ผัดผัดคนๆให้ไข่แตกสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำมันค่ะใส่ลงไป ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็ผัดให้ไข่กับเส้นเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันดี ผัดให้เส้นชุ่มซอสจนนุ่มเลยนะคะ เมื่อผัดทุกอย่างจนเริ่มได้ที่แล้วก็นำมาตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นเล็ก เส้นนุ่มหนึบชุ่มไปด้วยซอสซีอิ๊วดำค่ะ อร่อยเลิศมากเลยค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ